คำพูดมาจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าพูด
คำพูดกูนี่ไง
ไม่เอาพูดไม่เป็นจะไปหาพ่อก่อน
นี่เดี๋ยวกูสอนเองตามมาเถอะนี่มึงฟังกูอย่างเดียวพอด้วยจังหวะกอดกอดด้วยจังหวะจูบจูบด้วยจังหวะฟันมึงฟันมึงยับเลย
โอ้โห โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูไปฟันน้องมึงน้องมึงตายกูอยู่กับใครอะ
ไม่ใช่โอ้โห
ฟันเลยเหรอ
ไม่ใช่ฟันไม่ใช่เอามีดไปฟันเขาอย่างนั้นเลยไหม
เอาแล้วฟันยังไงอะ
ฟันแบบแบบเด็กแว้นฟันเด็กสกอยอ่ะ ได้แล้ว
อุ้ยไงก็ได้ดี
ได้แล้วรับมันเข้าบ้านดิ
คนน่ะ
ต้องไปรับด้วย เรื่องมากจริงเลยเพื่อนฉันเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเราจะมีแฟนน่ะมันก็ต้องประมาทเป็นของธรรมดาเฮ้ยทำไงดี
อ้าว โอ้ย
ไปอย่ามาขี้หน้าบ้านกูนะไป เดี๋ยวกูตีเลย
กูไม่ใช่หมากูนั่งกูนั่งกูเมื่อย
กูบอกแล้วให้เอาขวดน้ำตั้งไว้หน้าบ้าน
อ้าวพี่พายแหม
เอ้า
มาแป๊บเดียวจะกลับเลยเหรอ
เอ้างั้นลาแล้วจ้ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
พี่พายพี่พายขึ้นบ้านทรายทองก่อนดิจ้าพี่พจมานเรียกหาจ้า
อุ้ย แต่ ชายกลางไม่กล้า
ชายกลางไม่กล้าเดี๋ยวชายน้อยชัก
บ้าปะเนี่ย
โอ้พอกันเลยแกกับเพื่อนกันเนี่ย
ปัญญาอ่อนแล้วมึง
แม่งทักกูช้าจัง
เอางี้นะ
ฮะ
กูขึ้นข้างบนได้นะ
เฮ้ยเดินขึ้นมา
ไม่รังเกียจกูนะ
ล้างเท้าด้วย
เออมันหน้าบ้านต้องมีหิมะ
มันยังไง
ล้างเท้าก่อน
เดี๋ยวก็ลื่นตะไคร่
ยังยังไม่ดื้อยังไม่ดื้อ
มึงขึ้นมาเร็วเข้า ก็เขามีผ้ามึงไม่ต้องเอามือเช็ด
มันมันหมาดหมาดให้มันหมาดหมาดหน่อย
นั่งมา
เนี่ยพี่ก้อย
ฮะ
ไม่ชอบ
มึงทำไมมึงไม่ชอบมัน
ไม่ชอบยกให้ใครไปก็ได้
เออ
เอาแต่ฉันไม่ชอบแกจะเอาฉันไปแลกกับน้องสาวใช่ไหมล่ะฉันรู้ทันหรอก
มึงรู้ได้ไงกูไม่เคยชอบน้องสาวมันเลยกูรักมัน
นิสัยไม่ดี
เหมือน
กูอยากให้มึงสบายกูไม่เคยคิดอย่างนั้นหรอกมึงน้องกูกูก็ต้องรักมึงเป็นธรรมดาแล้ว
ไม่ต้องมาพูด แกโกหกอ่ะแล้วดูดิน่ะ
งามไส้ใครจะเอาน้องสาวตัวเองไปแลกกับน้องสาวคนอื่น
นั่ง
แกดูสิน่ะ
เขิน นั่งเต็มตัวไม่ค่อยได้เขิน อ๋อ แค่นี้พอแล้ว
ยังไง
นั่งไม่กลัวเสี้ยนตำเลย
เอ้ย
กูปวดหัวเลยเจอคนอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วทำไงดีวะ
เฮ้ย
ฮะ
เป็นอะไรไส้
อะไรอะ
กูเครียดกับมึง
เฮ้ย
มึงเข้าไปเข้าไป
อุ้ย
เฮ้ยจีบผู้หญิงนั่งงานอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่จะท้อง
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ทำไมล่ะ
กูเข้ายังไงเรา
มึงก็ขยับเข้าไปดิ
เดี๋ยว
ขยับเข้าไป ไป เข้าไปอีกโอ้โหแม่งนั่งห่างจังเลยวะ
แต่พี่
ดีครับ
เอาไปดิเอาไปอีก
ไม่เคยออกมา
โอ้โหนานเลยวาเลยนะ
สวัสดีครับ
เคยออกมา
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ไถ่จังเลยสวัสดีครับอ้าว
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เอาเนี่ย
ก้อย
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
ก้อย
เข้าไป
ก้อย
ในจังหวะกอดกอดในจังหวะจูบจูบในจังหวะฟันฟันไม่ให้ยับเลยไป
ก้อย โอ้โหมึงนี่มึง
เข้าไปอีกโอ้โหแม่งอยู่ตั้งไกลเลยนะแม่งเข้าไปอีกโอ้โหเนี่ยที่เหลือตั้งเยอะแยะไปแล้ว
ใครเนี่ย
ที่รักน้องจริงนะแม่ติงตุ๊กเท่
น่ารักอ่ะ
เออ
พี่รักน้องจริงนะแม่จริงทุก
เอ๊ะ
โอ้โห
ช่วย
จับเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
ทำอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งไปรับรักมันบอกปัดมันไปก่อน
บอกไงนะบอกไม่เป็น
พี่รักน้องแน่หรือพ่อแต่ตุนเลง
ทำไมจะต้องกระโดดด้วยล่ะ
อืม
อ่ะกระโดดหลบของมันก่อน
อ๋อได้ได้ พี่รักน้องแน่หรือพ่อแต้
ครับ
ตุล
โอ้ยกูโดดใส่เลย
เฮ้ย มึงกระโดดใส่ไม่ได้
เอ้าเขาโดดกูต้องโดดใส่
มึงต้องย้ำรัก ให้ชัดเจนสมกับเป็นชายชาติทหาร
ย้ำไงวะ ย้ำไม่เป็นน่ะ
พี่รักน้องจริงน้องไม่ต้องกิ่งใจแก
โอ้โห ชายชาตรี
สองเก้าเพื่อน
สองเก้า
ใช่
พี่รักน้องจริงน้องไม่ต้องกันใจแก
ระวังลื่นโอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
จะเป้าแตก ลองใจมันดู
ทำไงต่อ
ลองใจมัน
ยังไงอะ
ถ้าพี่รักน้องแน่แล้วพี่ต้องแก้กางเกง
จะบ้าเลยผู้หญิงไม่รู้เกงเกงได้ไง
ต้องยืน เราเป็นแม่เรือนที่ดีเราต้องเอากางเกงเขาไปซักให้
ไอ้ไรดี
อ๋อได้ได้ได้
เออเขาจะได้หลงรักเรา
ถ้าพี่รักน้องแน่แล้วพี่ต้องแก้กางเกง
ไอ้เฮ้อแก่ผ้าเออ
น่าเกลียดพระเอกที่ไหนแม่งมีร้องแก้ผ้าด้วย
อ๋อ
วิ
ปวดหัวเลย
กูสาเสพาแก้ผ้าแล้วเนี่ย
โอ้มีเสพาแก้ผ้าโอ้ไม่ต้องเส
โอ้กำลังสวยเลย
ไม่ต้องสนต้องเสอะไรแล้วบอกปัดกันไปก่อนมึงจะมาแก้ผ้าตรงนี้มึงไม่อายคนเขาได้ไง คนนั่น
โอ้